สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็ มีฝนตกเล็กน้อยนะครับ แต่เราก็ยังต้องมีภารกิจสนับสนุนการยกตู้คอนเทนเนอร์ช่วยพี่บังจำนวนหนึ่งตู้นะครับ ติดตามมาเลยครับ
เราก็เดินทางไปหน้างานกันเลยนะครับ โดยหน้างานวันนี้ก็อยู่ห่างจากแคมป์ไทยประมาณ หนึ่งกิโลเมตรครับ สภาพอากาศเช้านี้ฟ้าค่อนข้างปิดนะครับ มีฝน ลงเม็ดเล็กน้อย แต่ก็ยังมีคนเดินออกกำลังกายอยู่นะครับ และเราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ นี่ก็คือตู้หนึ่งใบที่เราจะยกในวันนี้นะครับ ก็ให้จาตี้สุดหล่อไปเกี่ยวเบลเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการยกเรียบร้อยครับ เหวี่ยงมา ตู้นี้หนักมากนะครับ เมื่อกี้ก็เท้าช้างลอยอยู่นิดหนึ่งนะครับ และก็เหมือนที่ผมคิดไว้จริงๆครับ ทำงานกับพี่บังไม่มีจบง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ตู้ที่เรามองเห็นคือตู้ที่เราวางไปเมื่อวานนี่เองนะครับ เพื่อนๆมองเห็นตู้สีเขียวด้านล่างไหมครับ ที่มีรอยบุบนะครับ เขาต้องการให้เราหมุน กลับด้านนะครับ ก็คือหมุนรอยบุบไปอีกด้านหนึ่ง แล้วก็หมุนด้านที่มีสภาพดีกว่า ออกมาแทนนะครับ ซึ่งการจะหมุนตู้ข้างล่างก็ต้องยกตู้ข้างบนออกนะครับ ซึ่งก็ยกวางเรียบร้อยครับ แล้วต่อไปก็จะยกแล้วก็ทำการหมุนด้านที่บุบออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ โดยที่เห็นในคลิปคือจ่าเคแล้วก็จ่าต้นนะครับ กำลังทำการเกี่ยวเบลนะครับ ส่วนจ่าเบลก็รออยู่บนตู้อีกใบหนึ่งครับ จ่าตี้จ่าวิทย์ก็ทำการดึงเชือกเพื่อรอหมุนตู้ด้านล่างนะครับ หลังจากเกี่ยวเบลเสร็จก็ทำการยกขึ้นเพื่อที่จะทำการหมุนอีกด้านหนึ่งมา ซึ่งในคลิปก็คือหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากวางตู้เสร็จแล้วจ่าเบลก็ทำการเกี่ยวตู้ใบที่สองที่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วเราก็จะยกไปวางตำแหน่งเดิม ซึ่งในคลิปก็คือวางเรียบร้อยนะครับ ระดับตรงเป๊ะ ขี้เหร่กว่านี้เขายังเอานะครับ พูดเล่นนะครับ หลังจากยกเรียบร้อยแล้วพี่บังก็มาขออีกแล้วนะครับ ขอเก่งจริงๆ ขอให้ยกตู้ใบสีขาวที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ ขยับ ไปด้านข้างประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ซึ่งก็ ซึ่งก็ได้รับอนุมัติจากบอสแล้วนะครับว่าให้ยกได้นะครับ โอเคครับ ไม่รอช้า พี่จ่าเคขึ้นไปเกี่ยวเบลเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการยกเลยนะครับ สาเหตุที่เขามาขอให้ยกนะครับ เพราะว่ารถโฟล์คลิฟต์ขนาดใหญ่ไม่สามารถจะเข้าอีกด้านหนึ่งได้แน่นอนนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันแคบครับ ก็ต้องเป็นปั้นจันเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถยกได้นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ตั้งใจจะมายกหนึ่งตู้ เจองานขออีกสามตู้ เป็นสี่ตู้ คนไทยใจดีครับ ช่วยเหลือกันอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ส่งงานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดตามต่อกันวันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ